แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันเป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ สโลแกนช่องเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้นเด้อ เริ่มกันที่แนวทางแรกนะคะ
เออ
แอดนอหนูรู้เรื่องหรือว่ามาตัวคร่าก็แนวทางเจ้าของเดียวกันนะคะ แม่ๆอย่าสับสนเนาะผลงานเก่าสัญจรร้อยเอ็ดซ้ายมือผลออก หกศูนย์หกเก้าสี่ นะคะ รู้สึกว่าจะสอบไม่ผ่านนะคะแม่เนาะไม่เป็นไร มาดูของงวด สิบหก กันยายนนี้กันเลยขวามือนะคะ เตรียมแคปเด้อชุดเต็มแอดนอนหนูรู้เรื่องให้ สาม ตัวเจาะ มีอะไรบ้างเอ่ย มี ห้าสองเก้า หกเก้าสอง หกแปดสอง หกแปดเก้า สามหกสอง ห้าสามหก หกสามสี่ ห้าสี่หก ห้าหกศูนย์ แล้วก็ ห้าหกเก้า นะคะ ชุดเจาะล่างของเขาก็ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหกหกหนึ่ง นะคะ แม่ๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะ เดี๋ยวตัวหนังสือมันน้อยไป หนูกลัวแม่ๆพ่อๆจะไม่เห็นเดี๋ยวหนูซูมให้นะคะ แม่ก็เอาเก็บไว้พิจารณาก่อนเนาะ อันนี้ก็เพิ่งวันที่ห้า วันที่หกเองนะคะ และอีกหลายวันเลยในการคำนวณวิชาคณิตศาสตร์นะคะเนาะก็ สนับสนุนสลากกินแบ่งเหมือนเดิมนะคะกันด้วยแนวทางของ
ต่อแม่
แอดฟินิกนะคะเนาะ อันนี้เป็นเลขวิ่งนะคะ สัญจรร้อยเอ็ดให้วิ่งหก สูตรสอบผ่านนะคะ ผลออก หกศูนย์หก มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเลยนะคะเนาะสิบหก กันยายน แอดฟินิกให้มาแล้วนะคะ ก็คือ เก้า เรามาหาค่า x ด้วยกันเนาะ เก้า x เก้า อะไรดีนะคะเนาะ เก้า อะไรดีคะพี่ๆ แอดมินชอบ เก้าห้าห้าเก้า เนาะ พี่ๆชอบเลขไหนก็คอมเมนต์บอกแอดมินละกัน แนวทางของแอดฟินิกเป็นแนวทางที่น่าติดตามนะคะเนาะ ผลงานและสูตรสอบผ่านเดินดีไหลดีทั้งตำไทยแล้วก็ตำลาวเลยเนาะ แอดมินก็เป็นแฟนคลับของแอดฟินิกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ สิบหก กันยายนเป็นชุดติดลมบนของแอดฟินิกมาแล้วเนาะ เห็นเขาบอกว่า เก้า แม่ดู เก้า อะไรบ้างเอ่ยเนาะ มี เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็ เก้าหก ถูกใจ เก้า นี้ไหมคะแม่ ถูกใจไหม เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็ เก้าหก ส่วนผลงานเก่าของวัดสัญจรร้อยเอ็ดสอบผ่านนะคะ ก็เป็นชุดเต็มส่วนแตงของเขาเนาะ ผลมันออกล่าง เก้าสี่ เต็มๆเลยนะคะเนาะ เลขวิ่งก็เข้านะคะแม่ อ่า อันนี้มันเพิ่งต้นงวดเองเนาะ มีแค่ชุดติดลมบนแล้วก็เลขวิ่งมาให้นะคะ ของงวดวันที่ สิบหก กันยายน เดี๋ยวถ้าเขาปล่อยเป็นชุดส่วนแตงมาให้ เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้แม่ๆได้ทราบกันเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าสายด่วนโค้งสุดท้ายของแอดฟินิกก็มีนะคะ ใครรอสายด่วนก็รอวันที่ สิบหก กันยายนเลยเด้อ ประมาณเที่ยงนู้นแหละ เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้ละกันนะคะแม่ๆ อ่ะ ถ้าชื่นชอบ เก้า ของฟินิก เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก ก็แคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางนะคะเนาะ สถิติผลงาน อ่า แนวทางเลขผลเลขอ่ะ ชอบมี เก้า และ หก นะคะ แม่ไปลอง ไปลองย้อนดูเนาะ ชอบมี เก้า และ หก ติดมาทุกงวดเลยนะคะเนาะ ก็ซื้อติด เก้า และ หก ไว้ก็ดีนะคะเนาะ แนวทางของแอดฟินิก แอดมินก็ชอบนะ เขาให้มาแบบน้อยหางแข็งๆนะคะ แม่เอาไว้พิจารณานะคะ ตามต่อกันด้วยเลขเด่นเลขวิ่งของอาจารย์สอนนะคะ ผลงานสัญจรร้อยเอ็ดหนึ่งกันยายนซ้ายมือเด้อแม่เด้อให้หนึ่งและสองสอบไม่ผ่านเนาะผลมันออกหกศูนย์หกเก้าสี่นะคะ แล้วก็ใบขวามือเป็นของงวดสิบหกกันยายนเนาะก็อาจารย์สอนเขาให้มาเป็นเลขเด่นศูนย์ตัวรองก็คือหนึ่งนะคะแอดมินรู้สึกว่าเด่นศูนย์และหนึ่งของอาจารย์สอนจะไปชนกันกับเลขเด่นของแอดกระแตพรหมเพียรนะคะแอดกระแตใบขวามือนะคะให้เด่นหนึ่งและศูนย์ตัวรองก็คือสองนะคะ เลขดับหรือว่าเลขที่ไม่มาตามสูตรแอดกระแตพรหมเพียรเลยก็คือสาม อันนี้ใบขวามือเป็นของสิบหกกันยายนนะคะเนาะมีคนถามหาแนวทางของแอดกระแตเยอะมากเลยเนาะเพราะว่าผลงานสัญจรร้อยเอ็ด ทำดีทำถึงทำจึ้งปลาทุนนึ่งมากๆเลยเนาะเดี๋ยวถ้าแอดมินได้ใบเต็มมาเดี๋ยวแอดมินจะมานำเสนอให้อีกคลิปนะคะตัวนี้ก็ดูเป็นเลขเด่นไปก่อนเนาะไปจับดูเล่นๆ หนึ่ง เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ ไปหาค่า x ละกันแอดมินฝากไว้เป็นการบ้านนะคะพี่ๆอ่ะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ
มาต่อ
ด้วยนะคะเป็นเลขเด่นเนาะของเด็กปั่นจักรยานสูตรของคนโคราชนะคะเนาะคนโคราชเด็กปั่นจักรยานอะไรนี่แหละที่แอดมินไปตามผลงานเขามาหนึ่งกันยายนสัญจรร้อยเอ็ด ก็ให้เด่นมาสี่และเก้ารู้สึกว่าจะเข้าล่างเต็มๆเลยเนาะผลออกเก้าสี่ป๊าดติโถเลิศมากเลยนะคะเนาะสิบหกกันยายนเด็กปั่นจักรยานให้มาแล้วเด่นสามและแปดเขาบอกว่ารอลุ้นก็ฝากไว้เป็นการบ้านเหมือนเดิมนะคะพี่ๆแม่ๆเนาะไปหา สาม เอ็กซ์ กับ แปด เอ็กซ์ ไปหาค่า x มาช่วยแอดมินเด้อเด็กปั่นจักรยานเนาะมีคนให้ตามให้นะคะอ่ะแคปหน้าจอไว้จ้ามาต่อที่แนวทางของเซียนญี่ปุ่นนะคะอันนี้แอดมินนำเสนอเป็นงวดงวดแรกนะแต่ว่าแอดมินไล่ดูผลงานเขาแล้วแหละ ก็ทำดีอยู่นะคะสูตรเขาเดินดีไหลดีเนาะ หนึ่งกันยายนสัญจรร้อยเอ็ดก็เข้าเนาะแม่เนาะเต็มๆเลยศูนย์หกนะคะเลขวิ่งก็เข้าเนาะแล้วก็สิบหกกันยายนใบขวามือปล่อยมาแล้วนะคะเขาบอกว่าวิ่งหก เน้นข้างบนนะคะมีศูนย์ห้า สี่หนึ่งแล้วก็สองสามกันล่างให้สักหน่อยเนาะแปดเจ็ดแล้วก็หกเก้า ตัวล่างเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหลักร้อยคือห้านะคะแม่ก็เอาไว้พิจารณาแล้วกันเนาะเซียนญี่ปุ่นนะคะเนาะเน้นบนศูนย์ห้า สี่หนึ่ง สองสามเน้นล่างเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดกันล่างแปดเจ็ดหกเก้านะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อแม่เด้ออันนี้เซียนญี่ปุ่นเนาะรู้สึกว่าเหมือนมีแม่ๆมาคอมเมนต์ให้ตามให้นะคะหลากหลายเซียนเลยเดี๋ยวหนูไปตามเก็บมาให้เด้อถ้าเขาปล่อยแนวทางสิบหกกันยายนมานะแม่นะใจเย็นๆก่อนนะ ดูไปแบบสบายๆคำนวณไปเรื่อยๆก่อนนะคะแม่เก็บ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 แนวทางไว้เยอะๆค่อยสรุปเลขตามด้วยเลขเด่นบนของแอดนานานะคะผลงานเก่าสัญจรร้อยเอ็ดให้เด่นบนมาศูนย์และหนึ่งสูตรสอบผ่านนะคะบนออกศูนย์หกจึ้งมากเลยนะคะแม่ๆเนาะ
เด่นนะคะเนาะ
แล้วก็สิบหกกันยายนนี้เด่นบนแอดนานาให้สองและสามก็ต้องฝากพี่ๆแม่ๆหาค่า x ให้อีกแล้วเนาะ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ลองไปคำนวณลองไปทดลองสูตรก่อนนำไปใช้ดูนะคะเนาะลองไปหาค่า x ดูนะคะเพิ่งต้นงวดเองใจเย็นๆก่อนเด้อแม่เด้อดูแนวทางไปก่อนเนาะ
มาต่อที่แนวทางนี้นะคะศรีสะเกษกันเองเนาะดูนำเสนอเป็นงวดแรกนะคะ ก็แม่ๆดูไว้เป็นแนวทางละกันอันนี้รู้สึกว่าพี่แม็กจะถามหาเนาะ ร้อยบนนะคะ รัฐบาลไทย ของงวดสัญจรร้อยเอ็ดให้หกและเจ็ดผลออกหกศูนย์หก งวดสิบหกสิงหาคมให้แปดและห้าผลออกแปดหกเจ็ดนะคะ ส่วนงวดหนึ่งสิงหาคมให้หกและศูนย์เนาะ ก็ออกศูนย์สี่หนึ่ง สิบหกกันยานี้นะแม่นะ งวดที่จะถึงนี้ให้หกและแปด อันนี้เป็นร้อยบนนะคะ ลองไปพิจารณาดูแล้วกัน แล้วก็ใบขวามือเขาบอกว่าเป็นสามตัวตรง ลองสูตรเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ผลงานเก่ามันออกหกศูนย์หก หกศูนย์หกก็มีมาให้เห็นนะแม่เดี๋ยวหนูวงกลมดำๆไว้ให้เด้อ แล้วก็สามตัวตรงของสิบหกกันยายนนี้เขาให้หกหกสี่ หกหกสองสี่สี่
หก
หกสี่สอง แปดหกสี่ แปดหกสอง แปดสี่สี่ แล้วก็แปดสี่สองนะคะ แม่ก็ลองพิจารณาดูเนาะ หนูมีหลายใบนะแม่ เดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อ แล้วก็ใบนี้ซ้ายมือเป็นสิบหน่วยบนล่างของเขานะคะ เหมือนสัญจรร้อยเอ็ด วันที่หนึ่งกันยายนให้สี่และศูนย์มาก็ โอ้โห มาทั้งสองเลขเลยเนาะ ผลมันออกหกศูนย์หกเก้าสี่ สิบหกสิงหาคมให้หกและแปด ก็ผลออกแปดหกเจ็ดสองแปดมาทั้ง บนแล้วก็ล่างเลย สิบหกกันยายนนี้ให้หนึ่งและหกนะคะ แม่ลองพิจารณาดูนะ ส่วนใครจะย้อนดูงวดเก่าก็ดูได้เลย แต่หนูขอเน้นนะว่า อ่า หนูเพิ่งนำเสนอเป็นงวดแรกให้แม่ใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมเนาะ แล้วก็ใบขวามือเป็นชุดสรุปรวมสองตัวข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็มีหกสี่ หกสอง สี่สี่ สี่สอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ เขาก็เอามาจากเลขสิบหน่วยบนล่างของเขานั่นแหละมาสรุปให้เรา ถ้าชื่นชอบของศรีสะเกษกันเองก็พิจารณานะคะแม่เนาะ พิจารณาแคปไว้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้างวดสิบหกกันยายนนี้ผลมันเป็นยังไง เดี๋ยวงวดหน้าหนึ่งตุลาคมเดี๋ยวหนูตามต่อให้นะ ดูไว้เป็นแนวทางนะ แล้วก็ย้ำนะว่าหนูนำเสนอเป็นงวดแรกด้วยนะคะ ต่อกันด้วยเลขดับสายแข็งเนาะ
ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะ
ก็เป็นของรัชนกมีโชคนะคะ ผลงานร้อยเอ็ดนะคะ แม่ตัวหนังสือสีแดงซ้ายมือเนาะ งวดสัญจรเขาดับเจ็ดสูตรสอบผ่านนะคะ แล้วก็ใบดำเนาะ สัญจรร้อยเอ็ด ดับห้า ดับข้างบนนะแม่นะ ดับห้าสูตรก็สอบผ่าน เพราะว่าผลมันออกหกศูนย์หกเนาะ มาดูสิบหกกันยายน ดับบนของรัชนกมีโชคจะมีสองใบ ใบกระดาษแดงแล้วก็ใบดำ ใบแดงให้ดับบนคือเจ็ดนะคะแม่เนาะ คือเจ็ด แล้วก็ใบดำให้ดับบนก็คือสองนะคะ ลองไปพิจารณาดูเนาะ เห็นเขาชอบพูดกันว่าเป็นเลขดับสายแข็งนะคะ รัชนกมีโชค งวดสิบหกกันยายน ดับเจ็ดและดับสองนะคะ แม่ดูไว้พิจารณาแล้วกันเด้อ ตามต่อด้วยชุดแนวทางของอาจารย์เต่านะคะ รู้สึกว่าสัญจรร้อยเอ็ดเนาะ ผลมันออกล่างมันออกเก้าสี่นะแม่นะ สอบไม่ผ่านเด้อ แล้วก็สิบหกกันยายนนี้ปล่อยมาแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะคะ ขวามือเนาะ เขาบอกว่าล่างเด่นหนึ่งมีชุดเจาะสองตัวให้สามหางแข็งแข็งคือหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ แล้วก็สี่ศูนย์นะคะ ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวถ้ามีชุดบนเดี๋ยวหนูมาอัปเดตให้อีกทีเนาะ สำหรับใครที่ตามแนวทางอาจารย์เต๋าอยู่นะคะ แล้วก็แนวทางสองใบนี้นะคะ ซ้ายมือเป็นของแอดชวโรจน์นะคะ เป็นเลขเด่นล่างเนาะ ผลงานเก่าให้เด่นล่างมาสาม สี่ ห้า สูตรสอบผ่านนะคะ ผลออกเก้าสี่นะคะ แล้วก็เด่นล่างงวดสิบหกกันยายนนี้ แอดชวโรจน์ให้ห้าหกเจ็ดนะคะแม่เนาะลองไปพิจารณาดูแล้วกัน ส่วนใบขวามือเป็นแนวทางของแอดเทวานะคะเนาะแอดเทวาเนาะอันนี้เหมือนมีพี่สมาชิกช่องมาคอมเมนต์ว่าตามแนวทางนี้ให้หน่อยแอดมินก็เลยถามกลับไปว่า อ่าขอทราบลักษณะใบแนวทางหรือว่าชื่อเจ้าของข้อมูลหน่อยเขาก็บอกว่าดูมาหลายช่องไม่เคยมีช่องไหนบอกชื่อเจ้าของแนวทางเลยเนาะเขาบอกว่าอะไรเหมือนให้ แปดหกเจ็ด หกศูนย์หกอะไรสักอย่างแอดมินก็เลยคุ้นๆนะคะก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นใบนี้หรือเปล่าคะพี่ถ้าดูอยู่ก็คอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยเนาะเจ้าของแนวทางท่านนี้ชื่อว่าแอดเทวานะคะเนาะคุณเทวาเนาะ ก็รู้สึกว่าผลงานสัญจรร้อยเอ็ดให้ศูนย์มาเป็นเด่นบนผลออกศูนย์หกก็สูตรสอบผ่านสิบหก สิงหาคมให้แปดมาแปดมาในหลักร้อยนะคะใครจะย้อนดูผลงานเก่าแม่ย้อนดูได้เลยเด้อแล้วก็สิบหกกันยายนนี้ แอดเทวาเขาให้เก้ามานะคะแม่เป็นเลขเด่นบนเนาะเก้านะคะรู้สึกว่าเก้านี้ จะเหมือนเป็นเลขเด่นของแอดฟินิกเลยก็เอาไว้พิจารณาแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอีกเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ละกันนะคะแนวทางนี้เป็นของยอดเฮงนะคะเป็นเลขเด่นร้อยสิบหน่วยเนาะ
แล้วก็ใบ
ผลงานวันที่หนึ่งกันยายนเหมือนให้เจ็ดสี่หกมาผลออกหกศูนย์หกนะคะหกมาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเลย ผลงานวันที่สิบหกสิงหาคมให้หนึ่งแปดศูนย์นะคะแปดมาในหลักร้อยนะคะแม่ๆเนาะใครอยากย้อนดูผลงานเก่าเนาะก็ดูได้เลยนะคะแอดมินขออนุญาตพูดให้ฟังแค่สองงวดละกันแล้วก็ใบใหญ่ๆนะคะเนาะเป็นของงวดสิบหกกันยายนเด่นร้อยสิบหน่วยยอดเฮงเขาให้มาหก สามและห้านะคะแม่หก สามและห้าเด้อเอาไว้พิจารณานะคะทางนะคะรัฐบาลไทยสิบหกกันยายนของมะยมแดงนะคะเนาะก็ใบขวามือนะ
แล้วก็แนวทาง
ใบขวามือให้เลขเด่นศูนย์และหก ชุดเจาะมีเก้าศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งหก สองหกแล้วก็สี่หกชุดสามตัวหกเก้าศูนย์ หกสามศูนย์แล้วก็สี่สี่หกนะคะเนาะแม่แม่แคปหน้าจอไว้ดูเด้อถ้าชื่นชอบแนวทางของมะยมแดงนะคะส่วนซ้ายมือเป็นผลงานเก่า งวดวันที่หนึ่งกันยายนสัญจรร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดออกหกศูนย์หกเก้าสี่นะคะแม่เนาะหกศูนย์หกเก้าสี่ รู้สึกว่าจะหลุดไปหลุดไม่เป็นไรนะคะเนาะหลุดไม่เป็นไรเราก็ตามต่อเหมือนเดิมนั่นแหละทุกๆอย่างเป็นแนวทางนะคะแม่เนาะเออ อ่ะแม่แคปหน้าจอค่ะขอบคุณมะยมแดงด้วยนะคะเนาะคลิป
ปิดจบนะคะ
อี พี ห้าด้วยแนวทางของแอดเอยล่าละกันผลงานเก่าซ้ายมือนะคะแม่สัญจรร้อยเอ็ดหกศูนย์หกเก้าสี่ยังสอบไม่ผ่านนะคะเนาะทั้งชุด เลขวิ่งชุดเจาะสองตัวแล้วก็ชุดสามตัวของแอดเอยล่าไม่เป็นไรนะคะเนาะเรามาตามผลงานใหม่กันเลยละกันสิบหกกันยายนใบขวามือนะคะเขาบอกว่าบนวิ่งเก้า เก้าอะไรบ้างเอ่ยเนาะก็เจาะสองตัวให้ห้าเก้า สามตัวสี่ห้าเก้า ศูนย์ห้าเก้าแล้วก็แปดห้าเก้านะคะส่วนล่างวิ่งศูนย์ สองตัวเจาะศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแม่แม่ดูไว้พิจารณาเนาะ รู้สึกว่าแนวทางของแอดเอล่าจะถูกใจแอดมินจังเลยนะคะเนาะชุดเจาะของเขาศูนย์ห้าเก้านะคะเนาะเจาะสองตัวห้าเก้า ศูนย์เก้าแถมศูนย์ห้าไปด้วยแล้วกันเนาะ มาออกตำราวบ่อยซะเหลือเกินนะคะแอดมินก็อ้อนวอนภาวนามาตำไทยซะทีเถอะหนู อ่ะแม่ชื่นชอบแนวทางของแอดเอล่าก็แคปหน้าจอไว้เด้อเดี๋ยวคลิปนี้หนูขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะมันประมาณสิบสามนาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าละกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆหนูมาอัปเดตให้ละกันแต่ถ้าลงแนวทางช้าก็ต้องกราบขออภัยหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ เอ่อทั้งพายุเข้าทั้งฝนตกแล้วก็แอดมินมีทำบุญเก้าวัดด้วยนะคะตอนนี้ก็ทำได้ประมาณ สี่ห้า วัดแล้วนะคะเนาะแม่เนาะก็ อนุโมทนาสาธุบุญเด้อเอาบุญมาฝากแม่ๆทุกคนด้วยเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ